โอเค ก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยครับ วันนี้ เราจะมาแจกโปรเกม Maonk Na Pula เวอร์ชั่น 7.0 นะ ทุกคนอาจจะมีเสียงอะไรเข้านิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ ก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้ ซื้อได้ทุกตัวครับผม แต่ไอตัวนี้นะ ซื้อไม่ได้นะ ไอตัวนี้อะ เพราะเราต้อง ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเราต้องเวล 1,000 ก่อนนะ แล้วเราก็อัพเวลได้ทุกอย่างได้หมด แต่เลเวลอะเราต้องฟาร์มเอง แล้วก็ผงวิเศษ ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมพาดูเลย เวอร์ชันล่าสุดนะ ผมเป็นโปรเงินกับดวงตานะ ทุกคนก็สามารถฟาร์มเวลได้ เล่นแชทโลกอะไรได้ทุกอย่างครับผม สามารถเล่นแชทโลกได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมพาเล่นให้ดู ผมเรียกเป็นไก่หนึ่งหมัดแล้วกันนะ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าไก่พระราชา ดูว่าเล่นได้ปกติครับผม อ้าว จะสู้ได้ไหมนะ คือผมไม่ได้เล่นโปรอะไรนะ ผมเอามาแจกคนดูเฉยๆนะ เฮ้ย เฮ้ย แตกคู่วะเนี่ย โอ้โห ดับเบิลคิล นะผม เราก็สามารถเล่นได้ เห็นไหม สามารถเล่นได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ส่วนลิ้งค์อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเด้อ ไม่ใช่ลิงก์คอมเมนต์นะ ไม่ใช่คอมเมนต์เด้อ โอเค ส่วนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไม่ต้องแตกไฟล์เลย ฝากกดไลค์